เออป่านนี้ต่อมาเขาเจ้าก็มาถือบอกเขาเจ้าถือหลายคนบาดใต้หยงเฮงเออมันออกมาหาเออตัวนั้นตัวนี้ได้ลูกมันก็ไปซื้อถือเอาเงินแม่พ่อ <laughs> เออเอาพ่อเนี่ยไปซื้อนั่นนี่กินมันมาโอ้ยมึงถือเลขวะเออแต่ว่าพ่อว่าซื้อไอ้วะไปกรุงเทพอีพ่อว่าจะจะไม่บอกเลขเขายังไงวะเขาถือเป็นแสน
อืม
เอ้าพ่อก็บอกพวกนี้เขาถามพ่อ
ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยครับ อ่ามื้อนี้นะครับบ่าวแพ็กนะครับ อยู่ที่บ้านของคุณพ่อ
ทอดบุญ
ทอนนะครับ
บุญมาห้อง
อ่า บุญมาโฮมเป็นหยังเป็นหยังบ่าวแพ็กคือได้มาอยู่หม้องนี้นะครับ เพราะว่านะครับพ่อทอนนี่ฝันเนาะ
ฝัน
อ่า ฝันบัดนี้เพิ่นนี่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ในในหมู่บ้านนี้นะครับ คือเพิ่นก็ฝันนะครับ คือเลขเข้าดูนะครับ เลขเข้าดูจักงวดพ่อ
เข้ามาหลายงวดแล้วล่ะ
เออเข้าหลายงวดแล้วนะครับ
เข้าหลายงวดละเลข
อ่าก็เลยเลยสิมาตามต่องวดนี้เนาะครับพ่อ
แม่น
อ่าบัดนี้ผมอยากอยากรู้ประวัตินะครับ ความเป็นไปเป็นมาของที่หม้องพ่ออยู่นี่นะครับ อืม
คือบอนอยู่นี่บ่นี่มันเป็นปราสาทเก่าเบิดเลยตั้งแต่
อืม
แต่น้ำที่นั่งนี่ล่ะไป
ครับ
แล้วก็จนฮอดปราสาทใหม่พุ่นล่ะ
อืม
แต่ก่อนนั่นมันก็มีป่ามีดงมีเสียมีหยังล่ะแถวๆนี่
อืม
ที่มาจากบ้านหนองฮีสีทวนพุ่น
ครับ
บ้านเก่าแล้วมาอยู่นี่เออมาเป็นเล็กน้อยมามาเกิดอยู่นี่ล่ะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องมาแต่ทั้งพุ่นได้ล่องเฮียมาอันล่องแพมาจากลำน้ำมูลมาเลย
อืม อืม
มาแต่ลำซี่พุ่นมาเลยมาขึ้นน้ำมูลนี่
ครับ
มาขึ้นจังหวัดอุบลนี่แล้วก็ได้มาตั้งหมู่บ้านอยู่นี่เออ
อืม
ในตำบลนาสวงนี่แม่นเบิดมาแต่ทั้งหนองฮีสีทวน
อืม
แถวพุ่นอ่าหลายหมู่บ้านมาอยู่ร่วมกันอยู่นี่เออ
หลายบ่ครับ คนคนหลายบ่มาถึงมามา
มาแต่ก่อนนั่นหมู่บ้านได้สิบหลังคา
อืม
เจ็ดหลังคาห้าหลังคาสมัยนั้นเออเสียแลนเข้าบ้านในแถวนี้
อืม
<laughs> มีเสียมีหยังนำ
<laughs> โอ้อยู่จั่งใดครับเสือแล่น
ฮะ เสียเสียแลนเข้ามาบ่ย่านแล้วแม่ใหญ่ก็แลนบอกให้แลนขึ้นถึงบ้านว่าซั่นเสียเข้ามาแล้วว่าซั่นสมัยนั้น
สิบ่ย้านบ่ อืม อืม
เออคือมันเป็นปราสาทเก่าละทางการเพิ่นให้คนจับสันซื่อๆนะ
ครับ
จับเอาขี้ดินก็เลยพากันลังมาเออ
อืม
เพราะว่าที่ทั้งหนองฮีสีทวนทั้งผุนอำเภอเขืองผุนมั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 นหลายแห้งมันมันหน่อยแห้ง
อืม
คนมันหลายป่านเขาก็ลังมาทั้งปีว่าทั้งปีมันสมบูรณ์ก็เลยมาแต่บ่ทันตีแต่ก่อนมันสิบ่มีโทษมีหยัง
อืม
เออทางการจึงมาโทษให้น้ำที่หลัง
ครับ
เออจึงได้มานี่มาอยู่บ้านนาสวง
อืม เป็นจั่งใดครับบัดนี้มาอยู่มันโอเคบ่ครับ
เออมาอยู่แล้วก็ดีเออสมบูรณ์
อืม
เออมาก็หากินไปตามธรรมชาติเออหาปลาแลกเขาแน่ได้นั่นแลกนี่
ครับ อืม
กันไปเออ
อืม ก็ตามประสาไอ้ชาวชาวบ้านเราเนาะครับ
ตามภาษา แม่น
อืม วิถีชีวิตโอ้แสดงว่าพ่อนี่เห็นมาเบิดตั่วครับซั้น
เออวิถีชีวิต อ่า แม่นแต่แต่ก่อนนี่
เห็นมาเบิดตั่วซั้น
พระพุทธศาสนานี่คือเพิ่นเริ่มมากขึ้นมานี่คือ เอ่อปู่มั่น เอ่อหลวงปู่ชาหลวงปู่ทองรัตน์พู้นแหล้วแต่ก่อนอ่า
อืม ครับ
เอ่อคนก็บ่ค่อยอยากใส่บาตรปานใดในผู้เฒ่าเนาะใส่ก็ใส่แต่ข้าวเท่านั้นเพิ่นฉันข้าวฮอดกับเกลือกับหยังสมัยนั้น
อืม อืม อืมง่ายๆเนาะครับ
อ่านี่พ่อเกิดแต่พุ่นละมา
โอ้ ผมนี่บ่ทันแหล้ว
เออ อ่า
<chuckles>
<laughs> สมัยนะเออ
เออบัดนี้ผมถามแหน่บัดนี้ พอพ่อมาอยู่นี่แล้ว มันมีแบบพรายกระซิบมีอิหยังแบบแปลกประหลาดที่มันแบบมาเข้าฝันแบบว่ามาดลจิตดลใจหยังพ่อบ่
มันมีมันมีพวกจิตวิญญาณ เออคือพอปฏิบัติธรรมอยู่จังซี่หยังพ่อก็หยาดน้ำส่งไปให้เขาเออ
อืม ครับ อืม
คือหยาดน้ำให้เขานี่ก็บ่แม่นได้ไปหยาดซื่อๆไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมาเออให้รู้โทษรู้ท่านรู้กรรมรู้เวรถ้ากันทั้งสองฝ่ายอย่าได้ผูกพยาบาทจองกาดอาฆาตจองเวรแจกันเลย
ครับ อืม อืม
เออแล้วก็ไปถึงคุณบิดามารดาทุกสิ่งทุกอย่างล่ะเลยเฮ็ดไปนะตามประสานี่ล่ะ
อืมครับ อืม เราก็ไปผลบุญให้
เออ เออ
นี่เนาะครับ
ส่งผลบุญไปเขาพอนอนอยู่ปับเขาก็ขึ้นมาเลยบานเพราะว่าไปนอนทงหน้าพ่อนี่พ่อต้องไต่ธูปไต่เทียนทุกศีลทุกหยังเออบอกเลยเจ้าที่เจ้าทางเขาก็ขึ้นมา
อืม อืมครับ
อาจารย์เขาว่า
อืม
เออ ตัวนั้นตัวนี้เด้อพะนันเออพอดีเขา
โอ้ย่างขึ้นมาบอกเลยบ่ครับ
เขาบอกยางมาบอกเขาก็ อันเท่านั้นเด้อเท่านี้เด้อว่ามือชุด้นั้นมันวันที่สิบ
โอ
วันที่เจ็ด
อืม
เออวันที่เจ็ดบานพอดีใหญ่ไปไต่เขียดเขาก็เลยบอก
อืม
อาจารย์ว่าซั่นเออหกสี่เด้อบัดมันก็หกสี่ป่งเลยนะ
อืมเต็มๆเลยตรงๆเลยเนาะครับ
อ่าตอนนั้นแน่นอนของเขาเขาบอกจังซั่นแต่ก่อนนะพอปฏิบัติแม่นบ่ล่ะเออบานนี้ต่อมาเขาเจ้าก็มาถือบอกเขาเจ้าถือหลายคนบาน
อืม อืม อืม
เออพ่อก็เลย บ่ได้บอกอีกบานพ่อก็ขึ้นมาอยู่พี่เพราะว่าพ่ออยู่หุ่นหกปีวางโศกจานโศกอยู่หกปี
อืมครับ อืม
พ่ออยู่หันบานนี้ต่อมาบานนี้ จักเสียจังไดแล้วก็เลยมาอยู่นี่เรื่อยบานเออ
อืม ครับย้ายขึ้นมาเนาะ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ครับ
มาอยู่นี่ฝันสุดหนึ่งนั่นเออเพิ่นนิมิตออกมาว่าฮ่าฮ่าเพิ่นว่า
อืม
ลุกขึ้นมากายลำผากปุ๊บย่อมือใส่หัวยามมื้อเช้ามาเขาก็ตักบาตรอยู่นี่ไปเบิ่งเลขคันนั้นรถคันนั้นมันผัดซีซีบาทรถคันหนึ่งมามันสิออกตัวนี้พ่อก็ว่ามันสิมาซีซีบ่ว่ามันผัดออกซีซีบาท
ครับ อืม อืม ออกสี่สี่
เออก็เริ่มบ่ปากตัวว่าผู้เว้านี่มันสิบ่ซื้อจักเที่ยนะ
อืม ครับ
คันซื้อก็ไปใหญ่เลยบ่
อืม
บ่บ่ว่าไกลเลย
อืม แต่ โอ้ พ่อ พ่อสิบ่ซื้อเนาะ
บ่
อืม แต่ว่าบอกนี่คือแม่น
บอกพวกวิญญาณเขามาบอก
อืม
เออเขามาโผดคือหยาดน้ำให้เขาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าทุกข์เจ้ายากอิหยังยังให้เจ้าได้ถึงเจ้าอิหยังบอกเบิดนะ
ครับ อืม อืมโอ้โอ้อยู่หั้นแม่นหลายเนาะเพราะว่าเป็นป่าช้าเก่าแม่นบ่ครับ
เออเวลาเฮ็ดหยัง แม่นแม่น ปราสาทเก่าพ่อขุดขึ้นมาขุดสิ่งขุดของขึ้นมามันสิเป็นมีดสนากเป็นปอกมือปอกแขนอิหยังมีเบิดเออ
อืม ซุมื้อนี้ยัง ยังบ่พ่อ
บ่ว่าสิเอาเขาโรงเรียนวิทยาเอาไปไว้มัน ล่มมาพัดพังไปเลยเลยพระธาตุหนึ่ง้
โอ
บาทนี้เล็กหน่อยมาบอกอยู่เอาไปไว้โรงเรียนวิทยานำอาจารย์โกเนาะบอกเออเอาไว้นี่ซะก่อนแบบไปปฏิบัติธรรมกลับมาล่มมันผัดสิพังหาเจ็บเจ็บอยู่ไสเนี่ย
อืม อืม เสียเบิดบ่ครับ
เออ เป็นเป็นพระธาตุหนึ่งเลยลูกว่าแม่นซ้ำหนึ่งเด้
อืมโอ้ หายากเดะครับ
เออ เออพี่ได้หมอ มันคนแปดศอกบ่หมอหมอยาวแต่หนอว่าหมอกระดูก
อืม ผมก็ว่าแล้วคนคนโบราณเนาะพ่อ
อ่า เพราะว่าคนโบราณมีหยังหยัดเขาในหมอเพิ่น
อืม อ
อ่านี่พอเห็นมาพอพิสูจน์มานะ
ืม
ทุกสิ่งทุกอย่างคันเขาว่าอันนั้นอันนี้พอสินำพิสูจน์เลยเด้
อืม
เออให้เห็นกับตาคันเฮาสิมาตัวเขามันสิงงงเงกนะ
แม่นอยู่ครับมันมันมันบ่
เออ
บ่อันนี้ดอกครับคันหามาตั๋วเนาะครับ
แม่น คือพระบรมครูนี่สลิธมงคลนี่เพิ่นว่าคันมึงบ่ มึงบ่มายายเขาพลับดินจังซี่มึงบ่เชื่อกูนี่มึงไปเบิ่งโลดวันศีลสิบห้าค่ำว่าซั่น
อืม
พอเพิ่นบอกปุ๊บปั๊บมื้อนั้นพอไต่ไฟไปไปไต่กบไต่หยังนี่เห็นคือเพิ่นบอกอีหลีเลยมื้อนั้นเขาตีกองห่วยมึงเอาแน่ว่าซั่นในพิปัสสานะช่วงนี้
อืม ครับ
มึงเอาลูกมึงมึงอย่าให้ลูกมึงให้ใส่กระตากูพุ่น
อืม
บาดนี่ไปเบิ่งทั้งหน้าบาดไฟหมอดนี่ล่ะไฟตะเกียงพอหมอดพ่อก็ไป เออว่าสิไปพ่อใหญ่นั่นสูบยากอบบักใหญ่นั่นกอบใบยาใบตองอ่ะเห็นนะ
อืม ครับ
พ่อสิไปถาม เออว่าสิว่าขอต่อไฟในพ่อว่าซั่นเออเขาก็หายตัวออกหายตัวเขาเลี้ยงแถวมาเป็นแซวเลยนะเออบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเล็กหน่อยแล้วเขาก็
อืม
อันเอาอันนั้น เอากระตาผ้ามาเลย
อืม
บานเขาก็โง่เขาพิภาษา
ครับ
เออ บานมาเว้าให้พ่อใหญ่ฟังพ่อใหญ่อันพ่อที่ของพ่อแม่นั่นน่ะแล้วหัวหยามหยามเลยแล้วหูว่า
อืม
ทั้งนี้บ่ย่านแล้วครับเคยนอนแต่ไต่เอิกเราน่ะเออเราก็เป็นหมอยาเป็นหมอถ้ำอ่านตัวความใดคน
อืม ครับ
พ่อใหญ่เป็นหมอยาได้
โอ้หายากเดะครับเนาะ
เอออายุพอยังก็ย้อนเราได้
อืม
นี่มียาสุดสุดท้ายแล้ววะยายังล่ะยามุนี่แหละสุดสุดท้ายมึงสิเศร้าก็เศร้าบ่เศร้ากูยอมเลย
โอ้
เราบอกว่าสุดท้ายเศร้าของเรา
ครับ
เออได้ย่างได้เลยบัดจังไดเป็นคนมาจังไดเป็นลูกเป็นเต่ามาแต่สาวเดียวนี่
อืม โอ้
เออ
แสดงว่า
อ่า
ของแท้ตั่วครับพ่อ
เออผมผมยอมเราอ่านตัวตัวขอมได้
อืม
เออเราก็มาแต่พุ่นแหละน้องฮีสิทวน เออ
อืม จั่งพ่อนี่อ่านได้อยู่บ่ครับ
บ่ได้เลยบ่ได้เลย
บ่ได้เนาะอืมหายากเดะครับบัดนี้เนาะ
บ่ยาก หายากแห้งเดี๋ยวนี้หายากแห้ง
หายากอืม อ่าบัดนี้ผมสิถามพ่อไอ้ ที่ว่าฝันนี่ฝันเกี่ยวกับหยังพ่อ
ฮะ
ที่ว่าฝันนี่เบิ่งหั้นนี่
ว่างันนี่บอก
แม่น
ฝันเจียวที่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 วังอันว่าบอกเลขออกไปนั่นบอก
ครับ
เออ ที่ว่าอัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองนั่นบอก
นี่เอางวดงวดนี่ บ่ครับนี่งวดนี่งวดสิบหกพฤษภา
นี่ละงวดนี่ละเพิ่นเพิ่นบอกแล้วเพิ่นว่า
ครับสิบหกพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เพิ่นมาย่างมาเพิ่นมาถาม
อืม
โว้ยเฮ้ย ตัวใดตัวตัวใดถึงเจ็ดสิบสองปีได้เพิ่นว่าเพิ่นบอก
อืม
อ่านี่ล่ะ
โอ้เพิ่นย่างมาบอกเลย
เลย เพิ่นเพิ่นย่างมาบอก
ย่างมาบอกพ่อนี่บ่
แม่น ว่าผู้ใดเนาะมาคือมาว่ามาบอกว่าอายุทั้งนี้เจ็ดสิบสองปีเนาะว่า
อืม
มันครบกับเจ็ดสิบสองกับ พระเจ้าอยู่หัวเลยตัวนี้วะทั้งนี้วะเออเพิ่นบอกเออก็เลยมือกายลำผากเลยบาน
อืมเจ็ดสิบสองโอ้ ครับ
เออก็เลย ย่อมือใส่หัวก็เลยลูกกราบพระปั๊บปั๊บปั๊บโหลดอ่านี่
ลุกขึ้นมาเลย
เออ ว่าลุกขึ้นมาเลย
ครับ
พระอยู่นี่กราบทุกองค์เลยนี่ก็อาบ
เห็นเห็น เห็นตัวเพิ่นอยู่บ่ครับ หรือว่ามาแต่เสียง
บ่ได้เห็นเพิ่นเพิ่นนิมิตออกมาเลยเพิ่นเป็นความเว้าเลยนะ
อ๋อนิมิตออกมา
เออ
อืม
มื้อนี้ก็กราบเบิดล่ะกราบเบิดไปเลยเออของเพิ่น
ครับ อืม
เออในที่นี่เออไปอยู่ไสก็สร้างเออ
อืม
คือพอไปใส่เบ็ดใส่หยังจังซี่คือกันบัดเวลาอยากนอนแห้งๆพ่อก็บอกเอาเด้อแม่เจ้าธรณีล่ะปู่บอกบอกเจ้าปู่อันที่ที่เขาเจ้าอยู่อันนาซุ่ม
ครับ
เออ ปลุกในเด้อว่าหิวนอนแห้งไปนั่นเพิ่นก็ย่างมาปลุกเลยนุ่งส่งขาสั้นมาลูกแม่ลูกสวยแล้วเพิ่นบอกเลย
อืม ครับ อืม มาแต่เสียง
อ่าเพิ่นบอกเลย
อืม
เออเพิ่นย่างมาเลยแล้วย่างมาบอกในความฝันเลย้
โอ้ย่างมานำ โอ ครับ
ฝ่าวลูกเลย <laughs> ไปเลยเนี่ย
<chuckles> โอ
เออ้ จังว่าบอกเมีย ข่อยสิไปหันมานี่สวยปานใดเจ้าเยียวยานกันข่อยลงน้ำวะ
อืม
เออคันข่อยไปน้ำโขกนั่น ข่อยบ่แน่นอนกันไปน้ำน้ำข่อยบ่ย้าน
อ้าวเป็นหยังครับเป็นหยัง เป็นหยังคือว่าไปนำน้ำแล้วบ่ย้าน
จักมันเป็นหยังบุบ่บ่ฮู้ทีบเลยแต่ว่าไปน้ำน้ำนี่มักแฮง
อืม ปลอดภัย
<laughs> เออว่ามัน
แต่ว่าเทิงโคกบ่ปานใด
คนโขกบ่ม่วนปานใดแต่ว่าก็ไปอยู่
อืม
เออ
อืมแสดงว่าถูกถูกกับน้ำ
นี่ล่ะชีวิตอยู่ไป
ไปกับน้ำเนาะ
เออ นี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะเพิ่นก็บอกจังซี่ล่ะ
อืม
เออคือคือสูตรก่อนเพิ่นก็บอกห้าห้าเลย
ครับ ตรง ๆเลย
ก็มาออกสี่สี่เออตรงโตเลยเพิ่นบอก
อืม
เออแต่ว่าพ้องซื้อบ่ได้
อืม
เออ
ครับ
สุดสุดสุดวังหันเขียนให้ลูกอัน ตัวใดหนอ มันเป็นเลขสามตัว
อืม
สองเก้าหาหรือหยังนี่ล่ะวะ
ครับ
<laughs> เออ มันไปออกจังใดดอกวะ
อืมสามเก้าห้า
สองเก้าหา
สองเก้าห้า
เออ
งวดก่อนพู้นบ่ครับ
งวดก่อนๆพุ่น
อืม
จังว่านี่ล่ะชีวิตมันก็อยู่ไปหากินไปจังซี่ล่ะ
อืม
เออ สร้างธรรมะไปนำ
อืม
เอออยู่ไป
ครับ
เออ
ครับ ก็ สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องบ่าวแพกก็มาถ่ายเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ เพื่อ อ่านำไปเสี่ยงโชคเนาะพ่อ อ่าใน
แม่น
อ่า ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวด สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ อ่า กับเพื่อไปเป็นนะ เอาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังใหม่กันนะพ่อ ไอ้เรื่องความฝัน ความฝันเฮานี่
ความฝันนี่คือว่า นอนอยู่
อืม
ฝันว่าเขามาถามว่าเขามาบอกว่าอายุเจ้าเจ็ดสิบสองปีเด้อ
เจ็ดสิบ อ่า
เออ
เจ็ดสองสอง
พอดีก็เลยลุกขึ้นมาทั้งนี้ก็ถึงอายุเจ็ดสิบสองพอดีอยู่
ครับ
เออ
อืม
ม่วนหมู่นี้ต่อมาบาดมาเบิ่งข่าววัด พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นก็ เจ็ดสิบสองคือกันบาดน่ะ
อืม มันสิเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่า
เออนี่ล่ะนี่มันเป็นเรื่องบังเอิญแนวใดผู้ใดมาบอกแนวใดกับผมก็บ่ฮู้
อืม
แต่ว่าผมก็บ่แม่นหูแก้วตาทิพย์นะ <laughs> เออเป็นคนที่ฝันซื่อๆนะ
อืม ครับ บ่ธรรมดาเดะครับ
เออ คู่มื้อนี่นั่งนั่งเบิ่งแต่ความฝันเนี่ยเออ <laughs> สิ่งใดมันสิเป็นจริงจักเที่ยบ่วะ
อื ม อืม
เออม่วนหมู่นี้เออ แต่ว่าบาทนี่ก็เบิดเท่านี้แล้วแม่แม่นบ่
ครับ
เออสิขอบอกพ่อแม่พี่น้องเด้อเออทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เออผู้ขานี่ก็ปฏิบัติธรรมะสายสัญญาบารมีศรีอริยะเมตไตโย
อืม
ขอให้ผู้ขานี่มีความสุขความเจริญได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาสืบต่อไปพระพุทธศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮานี่ล่ะเออพี่น้องที่ได้ฟังผมเว้านี่ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ สาธุ
อย่าได้พบกับภัยพิบัติหน้าหน้าประการในข้างหน้านี่มันจะอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าเฮาอย่าประมาทขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญสุขทั้งทรัพย์ภายนอกสุขทั้งสูงทั้งทรัพย์ภายในเจริญรุ่งเรืองทั่วธุรกิจการงานเด้อไปใส่มาใส่กายตลอดปลอดภัยทั้งขาไปขากลับเด้อสาธุ
สาธุโอ้ย
เออ
ให้เพิ่นเฮงๆปังๆนะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่น
เฮ้ย
เนาะพ่อ ให้เพิ่นมีแต่ละไอ้ผู้โชคมันหมานเนาะ
เออเออ เออให้มีแต่ผู้โชคโชคมันหมานล่ะใน
ครับ อืม
เอฟ ซี นี่
ครับ
เออแต่ก่อนก่อนเนี่ยมันก็คักอยู่นะแต่ว่าจนเขาบอกว่าเศร้ากันเลยเศร้านะ
อืม <laughs> อืม
เออเขาลังเขามาคือเขาเขามาวัดนี่
ครับ
เออพวกมาแต่ทุ่งเทิงนะเออเป็นหยังไรไปบอกเขาอย่างเราบอกเลยอย่าไปบอกเลยเศร้าเดียวว่าสันเบิ่งเขาเขามาวุ่นวายว่าสันเขามาเทิงเทิงบ้าน
อืม อืม ครับ ย้อนบวกเข้าหลาย
แม่นเขาเจ้ามาหลาย
มันเข้าหลายเนาะ
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เลยถอย
หัว ครับ อื
<laughs> แต่ว่ามันสิเป็นจังไดบ่ฮู้นะเออ
ม ครับ ก็ตามนั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ กับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ บ่าวแพกะ
แม่นแม่นแม่น
กับเอ่อมาไทยมาถามพ่อให้เป็นข้อมูลนะครับ ให้เอฟ
เออ
ซี ได้เอาไปตัดสินใจเอง
แม่น
นะครับ อ่าก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็คือ คืออันนี้ก็เป็นหม่องพักของของพ่อเนาะครับเพราะว่าไอ้ข้างหลังนี่ก็เป็น
แม่นแม่นแม่น
อ่า พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
พระพุทธรูปเนาะครับ
คุณครูบาอาจารย์ที่เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิทวนนะอันวิชาให้
อ่า ครับ อืม ครับ
เออสิ่งใดดีสิ่งใดหยังเพิ่นบอกเบิดล่ะ
เดี๋ยวผมสิขออนุญาตเอากล่องมาถ่ายได้บ่ครับพ่อ
ได้ได้ได้บ่เป็นหยังลูกบ่
เออเดี๋ยวให้ ให้ เอฟ ซี เพิ่น
เออ
มาเบิ่งไกลๆเนาะครับ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวจังเอากล่องมาถ่ายครับ
เอออนุญาต เออในสิ่งที่ดีที่งาม
อืม
เออคันไปทายเอาม่วนม่วนบ่เอาดอกม่วนที่มันเข้าคุก
ครับ <laughs> เออ
<laughs> เออคันของดีนี่มากแห้งนะ
ว่า อืม ครับ
เออ
โอ้ แต่ว่าไอ้ที่ว่าขุดพ้อนั่นบ่เห็นเนาะครับ
แม่น
บ่เห็นบ่ยังแล้ว
มันมีเบิดทุกอย่างเลยเออ
อืม
คือสมัยนั้นพ่อใหญ่บอกเลยพ่อใหญ่นั่นเออผู้เราอ่านนั่นตัวความใดเท่านึงเราไปนำข้วยสมัยนั้นโบราณเขามันสิมีปืนมีผ้าเนาะลูกเนาะไปนำข้วยปืนแจบเฮา
อืม ครับ อืม
เออไปพอดีกรรมฐานนั่งเทศนาอยู่เออพวกน่ะมานั่งฟังเทศนาบ่จักแม่ยิ่งผู้ชายเต็มอยู่ในหัน
อืม
ฟังเทศมันเพลินทีละลืมข้าวมันสิคำล่ะ
ครับ
เออไปว่าซั่นอันเพิ่นเศร้าเทศแล้วเฮามาเมื่อเถาเพิ่นว่าเพิ่นสวดเอาพวก
อืม ครับ
เออข่อยบ่ทันสิเมื่อนั้นเฮียนข่อยอยู่หั่น
อืม
สี่ใส่กกใหม่กกใหม่ว่าซั่นลูกได้ก็ไปเลยว่าซั่นพ่อใหญ่เว้าให้ฟังนะเออนี่
<laughs> โอ้ ก็คือเรือนเพิ่นอยู่หั้น
แม่นพวกบางบท
อืม
เออนี่ล่ะ
<chuckles> โอ้ถ้าเป็นผมผมแล่นเลยเดะ <chuckles>
เออแม่นพวกกังบด
ครับ โอ้
พอบ่แลนได้พอเคยเห็นอยู่ได้
ครับ
เออกลางคืนพอไปใส่เบ็ด มือนั้นเจ็ดคำไปใส่เบ็ดมาโอ้ไปแทงกบเลยกบมาสอบปุ๋ยหนึ่งพอมัดปากก็ใส่เหี้ยมา
อืม ครับ
ใส่จักรยานมาแต่พูดน่นจีกผุน
อืม ครับ
เออบันบันคุ้มกะแอกพุ่นนะ
อืม
อ่าพ่อก็ใส่มา พอใส่มาปุ๊บปั๊บบาดเนี่ยมาหอดเครื่องทางกัน
ครับ
ประมาณตีสาม
อืม
มีผู้สาวงามงามนุ่งสินมี แล้วก็หาบเขาลงเมื่อหน้าย่ามหนาวเด้
อืม อยู่นาพู้นบ่
เออย่ามหน้ามันอยู่ป่าแล้วหนทางมันเป็นป่ามันหาบมาแต่บ้าน
อืม
มันสิลงเมื่อหน้า
ครับ
จากบอนมันออกจากโพ้นบอนพอสิผ่านนั่น ประมาณนั้น สามสี่ลักสายจังสิหอดกันหน้านะเออพ่อก็
อืม
มา แนวพ่อใหญ่เคยบอกว่า เวลาไปหันมานี่กันกลางคืนนั้นพ่ออิหยังกะสร้างคันเขาบ่ถามก่อนอย่าสิไปถามเด้อว่าซั่น
ครับโอ้โฮ
พวกนั้นมันเป็นพวกวิญญาณ
ครับ
เออบาดบ่ถามเด้
อืม
โอ้ยว่าใส่ศีลมีมางามตะนอ
เออ ในใจ เราคิดในใจ
เออในใจ มันก็บ่แม่นคนขี้ร้ายมันคือกล้าไปผู้เดียวหาบ
อืม
ห่อเขาไปหน้าสมัยนั้นมัน ไถหน้าดำนะ
อา
บาดนี้มาเว้าสู่เมียฟังติละบาดข่อยแม่นบังบทคักๆเลย
อืม
มันใส่ศีลมีว่ะ ข่อยสิไปเบิ่งอีกอยู่ว่ะ ไปอยู่สามสี่มื้อเสียสี่เที่ยวบ่เห็นจักเที่ยเลยม่วน
อืม เห็นบ่โอ้บ่เห็น
บ่เขาบ่ให้เห็นเลยบาด
ครับ
เออว่าสิเห็นคักๆนะว่าสิถามลองเบิ่งมันสิเป็นคนหรือเป็นหยังนะพุ่นแล
อืม อืม
เออ
แต่ว่าคือ คือถ้า ถ้าผมไปเห็นนี่คือห้ามไปถาม ห้ามไปทักก่อน
บ่แล้วพวกพวกกลางคืนนี่เฮาไปนี่คันเขาบ่ทักก่อนอย่าสิไปทักเด้แม่นืสิเป็นจังได๋ก็สร้าง
ครับ อ ม อย่าไปถามเลย
ต้อง บ่ต้องไปถามให้มันถามเฮาก่อนมันจังเป็นคน
อืม ครับ
เออมันมีความเว้าว่าเจ้าสิไปไสอ้ายจังซั่นมันก็หูเสียงคนมันบ่
ครับ
เออเฮาสิไปถามเขาก่อนนี่เพิ่นบ่ให้ถามบ่ใหญ่
อืม
เออบ่ได้ถามพวกนี้
โอ้ เป็นความรู้ใหม่เลย
เออถามเขาบ่ได้เลยเออเพิ่นว่าบ่ต้องถามเขาว่า
อืม ครับ
เออ
อืม
แบบเฮาไปถามเขาก่อนเนี่ยแหละคือพวกวิญญาณพวกที่ พออันมันพ่ายกับตาอันไปเอาเขาพระรับดินนี่นะ
ครับ
เออเขาก็บ่ตอบพอเด้เขามีแต่เขาป่าเขาอวยกลับเขาเขาเขาไปเลย
อืม ครับ
เออ
หายไปเลย
ปะเออประมาณห้าสิบอยู่
อืม
เล็กหน่อยในปราสาทนี่ก็หายเป็นเสนียนเด้ เออ
อืม โอ้ จะแม่นหลาย
เห็นกระตาได้นี่จังเว้าเออ
<chuckles> อยู่นี่บ่ครับนี่
นี่นี่
โอ้
วัดป่านะช่วงนี่
โอ้
อืม
เที่ยงขี่รถ
เออพอบอกความจริงเลยเห็นความจริง
ครับ ขี่รถผ่านซุมื้อ
เออ
ที่แรกผมก็พักอยู่หม้องอ่า
เออ ขนาดมูไปน้ำกันนี่หมอห่านขายของนี่
ครับ
เออมันไปแท่งกบน้ำกันหามันพ่อพี่หลอกคู่มือคู่มือพอออกจากออกหนามันนะ
อืม
แต่ว่ามันนำกลแต่ว่าอยู่สะพานหัวแค่นี่สิหลอกเลย
ครับ
เออหลอกปั๊บปั๊บเลย เออ
อืม โอ้ สะพานหม้องไอ้นี่
นี่ละสะพานขามหัวแค่นั่นไปเศร้าเหล่านี่เออ
ครับ อืม
อันแต่กี้มันเป็นเป็นเหล็กมันหักเขาเอาเหล็กไปใส่
ครับ
โอ้ยมือนั่นสิบหาข้ามบ้าน ไปก็มันคนละฝั่ง
อืม
เออจังไดมันไปแล่นสะพานตุ่มตุ่มเลยปาดโทว่าแย่งไฟลัดคนละทางบ่เห็นหยัง
อืมบ่เห็นหยังได้ยินแต่เสียงน้ำ
เออ ได้ยินแต่เสียงตุ่มตุ่มมันมันเหยียบมันถืบสะพานใส่
ครับ
บานก็เลยว่า เฮ้ยมึงคือบ่พากูขึ้นนั่นบอกกูสั่งมันมึงออกหน้ากูมันมีแต่หลอกแต่กูผู้เดียวมันว่า
อืม หัว <chuckles> อื
<laughs> บานต่อมาบานผ้ามันขึ้นนั่นเอาเหี้ยเอายังไหวกว่าพอถืบสะพานหลอกมันขึ้นเนี่ย
ม อืม
เออมิดจีดีแต่ผุดเลยบ่บ่ไก่บ่บ่หลอกจักเที่ย
อืมเจอของแท้เนาะพ่อ
เออ ไปถืบใส่แล้วมันหลอกเฮาเฮาก็หลอกมันขึ้น
อืม
ถืบพ้นละทาง ตุ่มตุ่มเออ แต่ก่อนแม็กตลาดมันอยู่แคมพุ่นอนามัยพุ่นเออ
อืม
อ่า มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
พวกวิญญาณมีจริง บอกลูกบอกหลานเลย
อืม
เออ อันตายกับเกิดกับคู่กันมา
ครับ
วิญญาณมันก็ต้องมีจริง
แม่น
เออเห็นบอกเงาเฮายางไปมันก็ยังไปน้ำเฮา
อืม
<laughs> วิญญาณมีจริงแท้เออทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่นอยู่ อืมเราก็ได้แต่เฮ็ดไอ้บุญเฮ็ดหยังไปให้เพิ่นเนาะครับอืม
เออ แม่นแม่น
ให้เขา
เออเฮาทำบุญให้เขาก็ฮอดเขาเด้
ครับ
เออหยาดน้ำหยาดหยังไว้ถึงบัดเออ
อืม ลางเทื่อมื้อดีวันดีเพิ่นมาบอกให้โชคให้ลาภ
แม่น
เรา อืมคือจั่งมาให้พ่อนี่เนาะ
โว้คันเฮ็ดดีๆนี่พวกวิญญาณเขาจะมาบอกเลยเด้
อืม
เออคือพอไปอยู่น้ำเพิ่นเนี่ยไปไปไปเฝ้าบ้านให้เพิ่นเขาจะมาบอกเลยลูกชายก็ถือลูกชายอยู่ลุงศรีคือกันน่ะไทยยงเฮงกัน
ครับ
เออมันออกมาหาเออตัวนั้นตัวนี้ได้ลูกมันก็ไปซื้อถือเอาเงินไม่พอ
อืม
<laughs> เออเอาพ่อเนี่ยไว้ถ้าซื้อนั่นอันนี้กินมันว่าโอ้ยมึงถือเลขบ่เออแต่ว่าพ่อบ่ซื้อได้ว่ะ
อืม <chuckles> ครับ
เออ
ผมก็คือพ่อบ่ซื้อ
เออ
อืม
บาดนี้บักมันไปกรุงเทพบักมันมาเนี่ยละมันมาอยู่เฮียนมันจอดรถไว้นี่นะมันไปกรุงเทพอีพ่อว่าซั่นจะไปบอกเลขเขาจังไดว่าซั่นเขาถือเป็นแสนมาเนี่ย
อืม อืม
อ้าวพ่อก็บอกตัวเนี่ยเขาถามพ่อตอนมันออมสินนะ
ครับ
มันมีเลขออมสินนำพ่อบอกพ่อก็มาเลยพ่อว่าสิบ่บอกแล้ว
ครับ
ติดเพิ่นบอกว่าอย่าสิบอกเขาพ่อหลายร้อยบอกแล้วเขาถามดูลายกับร้อยบอกก็ฝ้าวขึ้นรถมาเลยเออแม่นฝ้าวขึ้นรถมาเลย
อืม มันหลุดปากเนาะพ่อเนาะ เขาถูกเป็นแสนพู้นบัดนี้
เออเขาถือเป็นแสนถือเท่าได้ก็สร้างเขาแต่แนวเฮ็ดจังไดอันอันเขาอดีว่าทั้งนี้ว่าเออเขาขอเขาขออันน้ำพ่อพ่อก็บอกแน่ๆพ่อฝัน
เป็นแสนครับ
แต่ว่าให้พ่อซื้อพ่อบ่ซื้อ
ครับ อืม
เออคันซื้อแล้วมันสิบอกเขาบ่ถือบ่นั้น <laughs> เออ
<chuckles> แม่นอยู่ครับ มันจะนี่เนาะ
เออมันมันสิบอกเขาบ่ถือ
ลางเทื่อลางเทื่อเราบ่ได้มีดวงหม้องนี้
แม่น
ยามเวลาซื้อเนาะครับ
แม่น
อืม
คันคันคันเฮาซื้อปั๊บจังซี่บาดนี้ต่อไปมันสิฝันบ่คิวเฮานั่น
ครับ อืม
เออมันสิบ่ได้บอกผู้อื่นไปโปรดเอาผู้อื่นไปจังซั่น
ครับ แสดงว่าพ่อบ่ได้บอกมาโดนแล้วตั่วครับนี่
บ่บ่ได้บอกมาดนล่ะ
โอ้ นี่ครั้งแรกเด้อครับท่านผู้ชม
เออ เออ
นะครับ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เออพิจารณาเอา
อืม
เออม่วนบ่นี่
ครับ
แล้วแต่เพิ่นนิมิตให้นะ
สรุปนะครับ เดี๋ยวผมสรุปนะครับก็คือพ่อ
แม่ เออสรุปไว้เลย
พ่อทอนเนาะ
ทอนบุญมาโฮมละ
อ่าพ่อทอนบุญมาโฮมครับ เพิ่นฝันนะครับ มีคนมาบอกอายุพ่อนี่เจ็ดสิบสองปีแล้ว อย่าลืมนะครับ เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะครับ อ่า เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน ก็คือเจ็ดสิบสองนะครับ พอตื่นเช้าขึ้นมา มาเห็นข่าว มาตรงกับอายุของพระเจ้าอยู่หัว เนาะ
แม่นเพิ่นก็ได้เจ็ดสิบสองพรรษา
ครับอ่าได้เจ็ดสิบสองพอดีนะครับโอ้แต่ว่ามามาเผยมาเปิดเผยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นจังได๋ล่ะพ่อเป็นบุญเนาะ
เป็นบุญกุศลแหละเออ
อืม นะครับบัดที่นี้กะนะครับ
เว้า
ทุกอย่างนะครับ มันเกิดขึ้นได้เบิดนะครับ
แม่น
กะสำหรับตัวเลขนะครับขอย้ำนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้กับผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกเลยนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับบ่าวแพ็กก็จะขอลานะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะลาพ่อธรนะครับ ไปเพียงส่ำนี้หรือพ่อธรสิมีหยังอีกบ่
เออบาดนี้ก็ขอบอกพ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญมีโชคดีเด้อในงวดสิมานี่เด้อเออให้มีอายุวรรณะสุขะพละเออ
อ่ามีอ่าครับ อืม ครับ
ทั้งผู้มาด้วยกันทุกๆคนเด้อสาธุเออ
อ่าถูกครับ
อ่า
สุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวแพ็ก channel นะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ มาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ก็นะครับ ตามนั้นนะครับผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ